ขาย ว่าจะได้ตอนหลังเอาใน ดับพี่เขานั่นขึ้นมา
อาปาในขนอ
เนาะ
ได้กินจางเห็นดวงมันยังมันได้เงินมันชามใจปันวัน
นะ
ให้ให้ท่านพูดถึงเรื่องชาแล้วก็ภาพรวมเนอะลงพื้นที่
ครับ
พูดพูดได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะอ่ะ
ถ้าถ้าจะให้สัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
ได้เลย นี่เรือนั่งได้ป่ะ
ได้
อ๋อ
ชาที่ว่ามีการผลิตใหม่ใช่ไหมครับ
อันอันนี้นะคะเป็นชาใหม่สุดของทางเอ่อ Valley House ซึ่งเพิ่งคิดค้นนะคะโดยใช้นวัตกรรมพื้นถิ่นภูมิปัญญาชาวบ้าน เอ่อเอาเปลือกส้มมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะตามเอ่อหลักการ บี ซี จี เลยคือของทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบทุกอย่างจะใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ไม่เสียทิ้งนะคะไม่สูญเปล่า เพราะฉะนั้นนี่ก็จะกลายเป็นการนำเอาซอฟต์พาวเวอร์นะคะมาใช้เพื่อสร้างกลยุทธ์ทางการตลาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาแม่ฮ่องสอนมา Valley House แล้วเนี่ยจะต้องชิมชาส้มนะคะซื้อชาส้มกลับไปฝากเป็นของฝากที่ดีมากเลยค่ะเพราะมีประโยชน์ด้วยหอมหวานอร่อยมากเลยค่ะนุ่มนวลมาก มาดื่มชาส้มกันนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะมาลงพื้นที่ที่ไร่ชานะคะชาไร่ชาอะไรนะคะรักไทยนะคะในพื้นที่แม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งเป็นแหล่งผลิตชาอู่หลงเก่าแก่นะคะที่มีมายาวนานทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยอยากบอกวัตถุประสงค์ของการลงพื้นที่ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศซึ่งมีความมุ่งมั่น ที่จะพัฒนาเกษตรกรผู้ประกอบการนะคะ ให้มีศักยภาพในการผลิตให้ได้คุณภาพมาตรฐาน ทั้งตลาดภายในประเทศและตลาดต่างประเทศนะคะ ซึ่งโดยเฉพาะ ประเทศที่เราเปิดเจรจาการค้าเสรี เอฟ ที เอ สิบแปด ประเทศนะคะ ซึ่งมีการลดภาษีชาเนี่ยค่ะเป็นศูนย์แล้วประมาณ สิบห้า ประเทศ เหลือประเทศอินเดียนะคะ เอ่อ เกาหลี แล้วก็เปรูซึ่งยังไม่ลดภาษีชาเป็นศูนย์ แต่อีก สิบห้า ประเทศนั้นลดภาษีชาสินค้าชาเป็นศูนย์แล้ว เป็นโอกาสของเกษตรกรผู้ประกอบการที่จะเจาะตลาดไปยังตลาดต่างประเทศนะคะ ทีนี้จาก เอ่อ ทิวทัศน์ที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเห็นว่าชาอู่หลงเนี่ยเป็นชาที่ผลิตโดย เอ่อ เกษตรอินทรีย์เลยนะคะ ไม่ใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ชาเป็นชา พันธุ์พื้นเมืองเก่าแก่ แต่เป็นที่น่ายินดีนะคะ หลังจากที่คุยกับเจ้าของไร่เนี่ย ก็ทราบว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังสร้างอัตลักษณ์ของชาในพื้นที่แถบนี้ โดยใช้ส้มค่ะ เพราะว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ย ได้ชื่อว่ามีการผลิตส้มเขียวหวานที่มีคุณภาพดีและอร่อยมาก โดย โดยเอาเปลือกส้มนะคะ มาพัฒนาไม่ให้เหลือใช้ มาผสมผสานกับชาอู่หลง ได้ชาอู่หลงของแม่ฮ่องสอนที่มีอัตลักษณ์มีรสชาติ ที่กลมกล่อมนะคะ แถมมีโภชนาการทางทางเครื่องดื่มสูงนะคะ มีทั้งการ เอ่อ ลดคอเลสเตอรอล มีวิตามินซีนะคะ แล้วหลายๆอย่างนะคะ ก็ ก็เป็นชาสุขภาพอีกตัวหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์กับผู้บริโภคในปัจจุบันนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ประเทศไทยเป็นอันดับที่สี่ในอาเซียนที่ส่งออกชาไปยังตลาดโลก โดย หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมูลค่าชาเนี่ย เจ็ดแสนล้านเหรียญสหรัฐนะคะ และกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตรงนี้ค่ะ เป็นโอกาสอย่างมากของเกษตรกรผู้ประกอบการชา ในประเทศที่ถ้าได้รับการพัฒนา แล้วก็แนะนำกลยุทธ์ทางด้านการตลาด ก็จะสามารถหาแนวทางทิศทางสู่ตลาดต่างประเทศได้ต่อไปในอนาคตค่ะ